วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นวันแรม สิบห้า ค่ำเดือนหก ปีฉลู ให้พวกเราท่านทั้งหลายอยู่ณสถานที่ใดถึงจะอยู่องค์เดียวสองสามองค์อยู่ณสถานมากน้อยขนาดไหนขนาดไหนก็ตาม ก็ให้สำรวมระวังในศีลและวินัยของตนเอง ศีลและวินัยนั่นแหละจะเป็นเครื่อง คุ้มครองป้องกันเหมือนกับ รั้วสองฝากฝั่งที่เราจะเดินไปสู่ จุดหมายปลายทาง ก็ความปลอดภัยก็มี สัตว์ร้ายสิงสาราสัตว์ทั้งหลาย ก็ไม่ใกล้ไม่กล้าเข้ามาเพราะรั้วของเราทั้งสองข้างเนี่ย เราเดินในอุโมงค์ กันพวกเสือสัตว์ซาเสือสิงกระทิงแรด เราก็ไปสู่จุดหมายปลายทางได้นี่แหละศีลและวินัยเลยคือเครื่องคุ้มครองคุ้มกัน รักษากายวาจาของเราให้เรียบร้อย จากนั้นใจของเราก็เดิน ไปสู่มรรคสู่ผลแล้วทีนี้ ที่องค์หลวงตาที่ท่านผมเองได้ให้หมู่เพื่อนเพื่อนอ่านหนังสือเมื่อคืนนี้ ผมก็จับประเด็นได้ว่าการภาวนาเนี่ยนะสมถะ และวิปัสสนาเป็นของคู่กัน สมถะคือทำจิตใจให้สงบจะภาวนาพุทโธบริกรรมพุทโธ ขาขวาพุทขาซ้ายโธนั่งลมไม้กำหนดลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหรือจะเดินไปณสถานที่ใด มีสติสัมปชัญญะในการเดินในการทำการงาน สรุปแล้วก็คือให้มีสติ สติคือความระลึกได้สัมปชัญญะ <coughs> ให้รู้ตัวอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็คือการภาวนาอันนี้คือสมถะ วิปัสสนาก็คือการกรองไตรตรองเหตุและผล ว่าร่างกายสองของเราเนี่ยจะอยู่ไปนานสักเท่าไหร่ อีกสักวันหนึ่ง ร่างกายของเราจะต้อง เสื่อมสลายตายลงไป เมื่อเราอย่างที่เราพวกเราท่านทั้งหลายได้เห็น ไปมาติกาโอนนั้นไปมาติกาคนนี้แล้วก็เห็นสัตว์ตายสัตว์สาราสิ่ง ตายให้เห็น อันนี้ก็คือร่างกายของพวกเรา มันเป็นอยู่อย่างนี้อันนี้คือการพิจารณาแยกแยะว่าร่างกายสังขาร ของเราแต่ใครเป็นคนรู้ว่าร่างกายสังขารเป็นอย่างนี้ก็คือตัวผู้รู้คือตัวนามธรรมคือใจนะ พยายามทำใจให้สงบทำใจให้เป็นหนึ่งองค์หลวงตาท่านก็เลยเปรียบเทียบว่า สมถะคือขาซ้ายวิปัสสนาคือแขนขวาขวาแขนขวา แขนซ้ายกับแขนแขนขวา หรือขาซ้ายหรือขาขวา เออมันต้องไปมันต้องไป อาพึ่งพาอาศัยกันไปด้วยกัน แต่อีกสักวันหนึ่งหรือครั้งคราวต่อไป สมถะและวิปัสสนามันจะทำงานคู่กัน เออเป็นทำงานคู่กันโดยอัตโนมัติสมถะ คือความตั้งใจมั่นความนิ่งวิปัสสนาคือการกรอง เออมันจะไปด้วยกันนี่แหละ อันนี้คือ ที่ท่านได้พูดได้กล่าวผมก็เออใช่ เออหลวงตาเนี่ยพูด เออหาความแย้งไม่ได้ เออในจุดนี้นะ นี่แหละสมถะและวิปัสสนา เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ สมถะคือการภาวนาทำจิตใจให้สงบเนี่ยมันก็จำเป็นสำคัญจะปราศจากความสงบไม่ได้การภาวนาต้องพยายาม ถ้าว่าเราภาวนาไปแล้ววิเดินวิปัสสนาไปแล้ว ต้องกลับเข้ามาหาความสงบ ถ้ามันเหนื่อยมันเพลียมันทำงานมากเกินไป ต้องเข้ามาหาความสงบ ในเมื่อ จิตใจได้พักผ่อนความสงบ พอประมาณแล้วเดินวิปัสสนา การกรองไตรตรองโดยเหตุและผลหาหลักหากฎหาเกณฑ์ แยกแยะยกยกส่วนแบ่งส่วนเทียบนอกเทียบใน เทียบใกล้เทียบไกลเทียบเขาเทียบเราความรู้สึกนึกคิดของตนเองที่เห็น เออมันเป็นยังไงใจของเราให้มีสติทัน ทันกับความรู้สึกนึกคิดนั่นนะเพราะถ้าเรามีสมาธิแล้ว มันทันนะเออพอมีสมาธิจิตใจของเราเน่งเคยผ่านความเน่งความสงบมาแล้ว การคิดการปรุงการพิจารณาอะไรมันทันทั้งหมดนะทีนี้ นั่นแหละให้พิจารณาดู จากนั้นก็พอเห็น อนิจจังทุกขังอนัตตาทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วจะเป็นของไม่เที่ยงสิ่งนั้นไม่เที่ยงมันทุกข์นะทุกข์แล้วเป็น เราจะมายึดว่าเป็นตัวตนของเราได้อย่างไร มันก็ปล่อยวางนะไม่ยึดมั่นถือมั่น นะไม่ใช่อยู่ที่อื่นนะธรรมะธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ถ้าสรุปแล้วก็คือความบริสุทธิ์หลุดพ้นนะ พูดไปไกลก็คือไกลพูดไปนั่นนะภูต้นไม้ภูเขา ดินฟ้าอากาศวัดวาศาสนา พระสถูปพระเจดีย์ครูบาอาจารย์ เออ มากมายมหาศาลที่เราจะบรรยายไปแต่สรุปแล้ว พอที่จะเอาเข้าจริงๆย่นเข้ามาหาตัวเองตัว ตัวเองนะอยู่ในใจของตัวเองความรู้สึกนึกคิดของตัวเองตัวนั้นแหละสำคัญ เออไม่ใช่ตัวอื่นตัวนั้นแหละที่จะ ไปในภพภูมิต่างๆจะไปเกิดนสถานที่ใด จะไปรับทุกข์รับยากที่ไหนมันอยู่ในใจของเราทั้งหมดนะ เพราะนั้นให้ พวกเราท่านทั้งหลายดูมองมองดู ให้มองดูดูใจของตนเอง เออมันจะดีแล้วมันจะชั่วอย่างไร กรรมคือการกระทำ มันออกไปจากใจของเราทั้งหมด เออถ้ามันคิด เออคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วแล้ว เออใครจะเป็นคนรับผล เราเป็นคนรับผลของกรรมนั้นถ้าเราคิดดีทำดี เราเป็นคนใครเป็นคนรับผลตัวเองเป็นคนรับ ดีนั้นๆผลนั้นๆผลดีนั้นๆเพราะนั้นสรุปแล้วก็คือทั้งสองทั้งสองเงื่อน ทั้งดีก็ตามทั้งเลวก็ตามทั้งดีก็ตามทั้งชั่วก็ตาม เออมันก็เกิดในจิตใจของเรามันก็ไม่ใช่ของเราอีกเหมือนกันนะผลที่สุดต้องวางทั้งสองเงื่อนอีกเหมือนกันนะ เออวางให้เป็นอนัตตานะไม่ใช่ตัวตนของเราวางทั้งสองเงื่อน ดีและชั่ว เศร้าหมองผ่องใส เออมันเกิดขึ้นมาเป็นยังไง ความดีและความชั่วเพราะนั้นท่านไม่ให้ยึดทั้งสองอย่าง เออเป็นอนัตตานั่นแหละสรุปแล้วก็คือปล่อยวางที่ใจนะธรรมะอันสูงสุด ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนบอกกล่าว ที่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่าน ได้ บรรลุตรัสรู้ธรรม บรรลุธรรม ไม่ใช่บรรลุที่ที่อื่นนะ บรรลุที่ใจใจรู้แจ้งเห็นจริง เมื่อรู้แจ้งเห็นจริงวิชาคือความรู้ รู้แจ้งเห็นจริงอย่างชัดเจนปล่อยวาง กิเลสราคะตัณหาราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงในจิตใจออกไปแล้วรู้โทษ รู้โทษ ในกิเลสโทษเห็นโทษในกิเลส แล้วก็เห็นรู้โทษ รู้คุณในธรรมที่ปล่อยวาง นั่นแหละ ส่วนที่สุดนะ รู้แจ้งเห็นจริงในจุดนั้นปล่อยวางในจุดนั้น นี่แหละเทว่า นิพพานไม่หาไม่ต้องหาที่ไหน มันอยู่ในจิตใจของพวกเราทุกทุกท่านนะเออ แต่ว่าการทำคุณงามความดีอันนั้นเป็นส่วนประกอบนะ เป็นการเอื้อเฟื้อเกื้อเกื้อ เกื้อหนุนกัน การทำอย่างนั้นเป็นการเกื้อกูลหนุนกัน เออที่จะให้พวกเราได้รับรู้แจ้งเห็นจริงอันลึกซึ้งในธรรม เออแต่เราจะไปมุ่งหวังแต่ภายนอกว่านั่นคือทำถูกก็ถูกอยู่ตลอด โดยที่ไม่ได้มองมาเข้ามาหาด้านจิตใจอันนั้นแปลว่า เออมีแต่รูปร่าง เออขัดสีแต่ภายนอกฮะขัดสีแต่ภายนอก ภายในรกรุงรัง เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามขัดสีภายในใจของเรา ที่มันรกรกรุงรังในจิตในใจของเราให้สะสางออกให้รู้แจ้งเห็นจริง ในเมื่อรู้แจ้งเห็นจริงนั่นแหละ เมื่อขัดสีภายในแล้วภายนอกมัน มันก็ สว่างสวัยไปเองเลยเพราะมันออกไปจากใจทั้งหมดในสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะ ขอให้พวกเราพระ น้องหนุ่มลูกหลานทั้งหลายให้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัตินะบำเพ็ญจิตภาวนา ศีลสมาธิปัญญา พวกเราทำ วันนี้เรื่องศีล ต่อไปก็มีสมาธิแล้วก็ปัญญาการกรองไตรตรอง มันเป็นของคู่กันมันเป็น อัญญะมันอย่างอาศัยซึ่งกันและกันนะมันไปด้วยกันนะทำสามอย่างศีลสมาธิปัญญา พวกเราจะเป็นเน้นแต่เรื่องปัญญาก็ไม่ได้เราจะเป็นเน้นสมาธิว่าดีที่สุดก็ไม่ได้ เราจะเป็นเน้นแต่เรื่องศีล ผู้มีกิริยามารยาทสวยงามอย่างเดียวก็ไม่ได้ เออคนมีศีลก็ดีก็จริงอยู่ก็ดี แต่จิตใจไม่มีสมาธิจิตใจฟุ้งดุกดิกอยู่ตลอดเวลาจะมันจะเกิดความสุขได้ยังไง จะมีสมาธินิ่งจิตใจนิ่งก็ดีแต่ยังไม่เห็นโทษ ยังไม่กลั่นกรองไตร่ตรองด้วยเหตุและผลยังไม่ปล่อยไม่วางได้ จะหาความ ไว้วางใจได้อย่างไรไม่ไว้ไว้วางใจไม่ได้อีกสักวันหนึ่งมันจะตีตลบ ขึ้นมานั่นน่ะตีลังกาไม่รู้กี่ตลบแล้วท่านเพราะอะไรเพราะ กิเลสมันอยู่ในนั้นมันมีอยู่เพราะนั้นต้อง ค้นคว้าศึกษาดู ด้วยวิปัสสนาปัญญา การกรองไตร่ตรองด้วยเหตุและผลนะ